เอาทุกคนพูดพร้อมกัน backpack เร็วพูดเร็วพูดเร็ว เฮ้ยมันเบาเกินไปหรือเปล่าตะโกนใหม่ backpack ให้ดังกว่านี้สิโหทุกคนพูดเบาเกินไปหรือเปล่าวะและภารกิจวันนี้นะคะเราจะมาตามล่าหาเจ้าหมาป่าสไวเปอร์กันแต่จะเจอตัวจริงไหมไปดู แต่ก่อนที่จะไปดูกันอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะคะว่าน้องๆเนี่ยเล่นได้กันกี่คืนแล้วเอาล่ะภารกิจของเราวันนี้นะคะเราจะให้ทุกคนเนี่ยเป็นดอลลาร์แต่ก็จะมีดอลลาร์ตัวปลอมเหมือนกันแล้วดอลลาร์ตัวปลอมเนี่ยคือใครกันแน่และวันนี้นะคะภารกิจของเราเนี่ยจะต้องไปตามหาสไวเปอร์นะคะมันแอบอยู่ในป่าเนี่ยแหละเราจะต้องไปตามล่าหามันนะก่อนที่มันจะมาหลอกเรานั่นเองโอ้โหดอลลาร์กูหน้าตาแปลกๆตัวข้างหลังก็น่ากลัวโอ้โหดอลลาร์คนนี้น่าจะหลงป่านานเกินไปตัวดำเชียนี่ก็โอ้โหหลงป่าจะเป็นคนป่าแล้วเนี่ยอะไรวะน่ะ
ถ้าใครกำลังมองหาไก่เพชรสุดคุ้มไว้จัดคลาสอาชีพเท่ๆใน 99 คืนในป่าพร้อมรับกด game pass ต้องดีที่ช็อปเลย
แต่การที่เราจะเข้าป่าเนี่ยเราต้องสร้างพันธมิตรด้วยการที่เราจะมีขุยนะคะทุกคนเราจะได้มีสัตว์นำทางไงดอลลาร์เขามีแบบลงลิงแต่พี่แป้งชมเป็นมะม่วงไงไม่ใช่ดอลลาร์แต่เราจะมาสืบความจริงไงทุกคนว่าใครคือดอลลาร์ตัวปลอมกันแน่เดี๋ยวเราจะไปถามเด็กที่อยู่ในถ้ำกันดีกว่าว่าเฮ้ยเขารู้ข้อมูลข่าวสารอะไรเกี่ยวกับดอลลาร์ที่อยู่ในป่าตัวปลอมหรือเปล่า เราเดินลงไปด้วยเลยล่ะเพราะเราจะมาช่วยน้องด้วยก็ไปถามข่าวสารสักหน่อยเธอดอลลาร์ตัวปลอมคือใครอะฮะไม่ตอบร้องไห้อย่างเดียวกูมาช่วยทำไมอุ้ยขอกลับบ้านนิดนึง เดี๋ยวแวะเก็บของก่อนไม่มีข้าวกินค่ะที่บ้านแปลกๆเสียงอะไรมาอีกอะไรมาอีกแปลกๆโอ้ยวันที่สองมึงก็หิวกูเลยเหรอนี่แน่ไฟฉายขยายส่วนมาขยายสมองนี่ไงทีนึงบอกเลยว่ากูไม่ยอมแพ้แล้วกูเก็บของโชว์ด้วยประเด็นอะอย่าตามกันถึงบ้านนี่แน่นี่แน่เจอไฟฉายสองตาสิตาบอดมึงเอาเลยเอาเลยแต่นี่ไม่ใช่สไวเปอร์นะอันนี้คือกวางเฮ้ยเรารอดแล้วทุกคนตอนนี้เด็กได้รับความช่วยเหลือแล้วนะคะแต่ส่งข่าวอะไรให้กูไม่ได้เลยเดี๋ยวเราต้องดูว่าหมาป่าตัวนี้ใช่สไวเปอร์หรือเปล่าตัวจริงหรือเปล่าเธอหรือตัวปลอมไหนดูซิลองกินดูเป่าไปเดี๋ยวก็รู้ว่าจะเป็นสีอะไรเฮ้ยสีขาวไม่ใช่เพราะสไวเปอร์สีส้มอันนี้เป็นสีขาวจากน้องตริ้วเหมือนเดิมนี่เป็นสัตว์เลี้ยงของตัวเองไปเลยเราต้องตามหาสไวเปอร์นะทุกคนเพราะว่าสไวเปอร์มันเป็นสีส้มไงเราก็จะดูว่าเราจะได้ตัวไหนไปถามข่าวจากเด็กคนที่สองดีกว่าว่ารู้จักหรือเคยเห็นสไวเปอร์หรือเปล่าเฮ้ยทำอะไรกับสัตว์กูอีกแล้วเนี่ยพอก่อนพวกมึงนี่จริงๆเลยเอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องไปช่วยเด็กคนที่สองเพื่อจะมีเบาะแสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสไวเปอร์นะเพราะว่ามีดอลลาร์ตัวปลอมแอบแฝงอยู่อย่าเฉาะหลังอย่าพึ่งอย่าทำการโอ้ยอย่าเฉาะหลังอย่าทำอย่างนั้นโอ้ยแตกโอ้ยกูแค้นแล้วกูแค้นไงกูจะได้ช่วยเด็กไหมนี่ไงได้กุญแจแล้วไปค่ะลงไปเปิดไหนดูซินี่หนูเคยเห็นสไวเปอร์ปะไม่เคยเห็นเลยค่ะหนูถูกขังในนี้นานแล้วอ้าวแล้วกูจะไปหาข้อมูลจากไหนวะเนี่ย อ้าวน้องกลับมาที่บ้านเอ้ยมันโดนตอกหลังใครโดนตอกหลังอ้าวตอกจนตายมีอยู่จริงเอ้ยแล้วมันเข้ามาอยู่ดีๆได้ไงอะเอามาพิงวางไว้ตรงนี้แหละโอ้ยดอลลาร์ตัวปลอมเนี่ยสภาพมึงนี่มากับตัวอะไรก็ไม่รู้กูว่าอีนี่ตัวปลอมเชื่อพี่ปะอุ้ยมีกล่องแดงอุ้ยหีบแดงเปิดมาได้อะไรวะทุกคนได้เลยเอ้ยดีเลยแหละเราจะไปตัดไม้เนี่ยตัดกวางได้หรือเปล่าขอหน่อยขอหน่อยได้เรื่อยมาทั้งทีนี่ก็อยากอัปเกรดให้มันเป็นสีทองสักหน่อยอย่างแรกเลยเราต้องไปที่แร่จัดแล้วก็ทำการหั่นแร่เลยค่ะเฮ้ยมันใช้ดีกว่าขวานนะเนี่ยแบบนี้ไวเลยล่ะสะดวกเลยแบบนี้ จากนั้นก็เรามาที่คราฟนะคะเอาหินมาวางแบบนี้ก่อนเน่เอามาวางเอ้ยอีปูนี่อยากกัดได้ไหมเนี่ยกัดอยู่นั่นแหละเดี๋ยวกูโดนกูหั่นนี่ปูเสฉวนปูผัดผงกะหรี่มึงโดนมึงโดนนี่เหลือแต่เนื้อเลยล่ะอ่ะสุดท้ายใส่ว้าวเลยล่ะเลยล่ะนี่อ้าวเดี๋ยว มันบักทุกคนพี่แป้งบักโอ้ยออกไม่ได้ทำไงอ่ะ เน่เราหลุดออกมาแล้วจ้าเราอยากจะคราฟค่ะเพราะว่าเรื่องของเราจะได้เป็นสีทองสักทีตีต่อไปตีไปได้หรือยังอีปูอย่านะมึงอย่าแอะกูบอกว่าอย่ากัดมันก็กัดกูอยู่นั่นแหละ นี่ไงทุกคนใส่แล้วเรื่อยสีทองเดี๋ยวไปอัปเกรดคุยกันก่อนนะคะวันนี้เพราะว่าคุยเราไปเลเวล1เดี๋ยวเราต้องไปหาหมาป่าอัลฟากันด้วยนะคะเพราะว่าอาจจะเป็น swiper ก็ได้ที่เป็นหมาป่าอัลฟาเฮ้ยตัวนี้เป่าได้ป่ะมันอยู่ในกรงมันอยู่ในกรงเฮ้ยเป่าได้ทุกคนเป่าได้แล้วจะเอามันออกมายังไงประเด็นเอาแหกกรงออกมาเหรอไม่น่าจะได้มั้งไหนเป่าไปซิลองเอ้ยทุกคนมันเป่าได้จริงว่ะเดี๋ยวเก็บ bandage ก่อนอย่ายิงกูว่าตรงนี้ไม่น่าปลอดภัยเปลี่ยนที่ดีกว่ากูว่าไม่น่าปลอดภัยเอ้ยมืดอีกแล้วเหรอมืดอีกแล้วยังไม่ทันทำอะไรเลยขอกินก่อนหิวค่ะเดี๋ยวอะไรโผล่มาโอ้ยเธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเน่เปิดไฟฉายใส่คุยไปเลยค่ะคุยไปเลยล่ะคุยไปเลยค่ะถอนต้นไม้อัตโนมัติเลยแหละเครื่องถางต้นไม้นี่แพะหรือกระทิงนี่กระทิงหรือแกะสรุปมันเป็นตัวอะไรกันแน่วะเขาแดงมาเลยนี่มาสู้เลยดิมาดิ พร้อมเลยล่ะวันนี้มีไฟชงไฟฉายและเน่ เอ้าไปไหนแล้วอะเอ้ามันไปไหนเอ้าชิบหายแล้วก็โดดใส่กระบาลกูอีก ไปไหนแล้ววิ่งไปไหนแล้วจ้า เช้าละมาเรามาช่วยเด็กคนที่3กันดีกว่าหูยหมีตัวเบ้อเร่อเลยอีติ้วมึงอย่าลงไปนะอย่าเบียดอย่าเบียดกูเดี๋ยวกูตกลงไปหาหมีดูมันเบียดสิอุ้ยมึงนั่งเลยมึง sit down please เลยเดี๋ยวกูจัดการของกูคนเดียวมึงไม่ต้องยุ่งชิบหายแล้วหมากระเด็นโอ้ยกว่ากูจะได้เข้าไปหมาก็โอ้ยเบียดอยู่นั่นแหละไหนจ้าน้องโอ้คือถ้าทางไม่น่าให้คำตอบอะไรกูได้เนอะเกี่ยวกับ swiper อ่ะเอามันกลับบ้านเถอะดูสภาพมันน่าจะท้องเสียดูดิขอบตาดำเชียโอ้ยเกือบจะลืมหมาอีติ้วมารับแล้วค่ะไปกลับบ้านลูกไปเร็วยืนขึ้น stand up please เร็วป่ะเร็ว เดี๋ยวอะไรมันเอาอะไรมาโอ้โหตาแดงมาเลยมึงไม่ต้องเอามาก็ได้ตัวเนี้ยกูเอาแต่หมาไม่ต้องเอากบเอากวางมาโอ้โหมาเป็นฝูงเลยมึงหมีเหมอมาด้วยชิบหายแล้วอุ้ยขอส่องไฟฉายหน่อยขอขี่หน่อยได้ปะขอขี่หน่อยอยากขี่อยากจะขี่น่ะภารกิจช่วยเด็กคนสุดท้ายต้องมาแล้วล่ะตรงนี้แหละเราจะได้ข้อมูลมาโอ้โหแต่มึงหมีเยอะเกินไปปะอย่าขึ้นมาไหนบอกว่าหมีขึ้นไม่ได้ไหนบอกโอ้โหเกือบแตกกูโอ้ยกุญแจเปิดไปหาเด็กคนที่4ตัวสุดท้ายกันเธอรู้จัก swiper ป้ามันอยู่ตรงไหนหรอ
แอบแฝงอยู่ในกลุ่มพวกเธอนั่นแหละ
อ้ หอยจริงปะเนี่ยแต่เดี๋ยวขอแวะดูกล่องก่อนเออเผื่อมีของมีค่ะแปลกๆกูว่าแปลกๆทำไมวิ่งตรงมาหากูคนเดียวเดี๋ยวคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมมาหากูคนเดียวมีที่หลบไหมขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยขอขึ้นด้วยขอขึ้นบันไดเฮ้ยเฮ้ยมีคนแตกโอ๊ยโอ๊ยขอขึ้นบันไดโอ้ยมึงคือเกือบตายเกือบทำไมหล่อนไม่กางเต็นท์คะกางเต็นท์ค่ะอย่าไปดมตูดมาอ้าวไปไหนอะอ้าวชิบหายกูหลุดไปไหนเนี่ยโอ้โหดาวอังคารเลยปะเนี่ยไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวโอ้ยมันกระเด้งมาสุดขอบ map ชิบหายแล้วต้องเดินกลับบ้านขอเป่าทีนึงสไวเปอร์ปะอ้าวชิบหายแล้วหมาเกือบตายหมาตายไอ้เตียวอย่ากัดของกูอย่ากัดอย่าของกูของกู เหมือนเดิมตลอดไปอีติ้วมึงเอาไปกินเลยไปบาดเจ็บนักมึงเอาไปเนื้อหมาที่มึงล่าเนี่ยเอาไปกินซะนี่เรามีตัวใหม่ตัวใหม่อย่านะอีติ้วมึงนั่งเลยมึงนั่งเลยเดี๋ยวมึงกัดอีกเดี๋ยวมึงกัดอีกกูจะได้เจอไหมเนี่ยสไวเปอร์เนี่ยอ่ะเป่าไปเป่าไปเฮ้ยเรามีของครบทุกอย่างเลยแหละเฮ้ยมันจะเป็นสไวเปอร์ป้าหรือว่าเราจะหามันเจอแล้วอย่าพึ่งโอ้โหตาแดงมาเลยอีติ้วมึงกลับมึงกลับมึงกลับก่อนอย่าข่วนกูอุ้ยอุ้ยอีติ้วโดนปะวะนี่ตรงนี้มีที่หลบตรงนี้มีที่หลบปีนปีนปีนเลยล่ะปีนเลยล่ะอุ้ยตาแดงมาเลยล่ะมึงข่าวเด้เดี๋ยวเปิดไฟฉายก่อนเรามีไฟฉายแน่จริงก็มาสิอย่าเอามันเป็นไรเนี่ยงัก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 ดิเจอไฟฉายขยายสมองอุ้ยมันโกรธมันคลั่งมันหิวมันอยากกินมะม่วงมันอยากจะกินมะม่วงที่สุดเด้ไหนดูสิสไวเปอร์กูได้เปล่าสีอะไรเอ่ยสีอะไรวะ โอ้โหสีน้ำตาลเข้มกับน้ำตาลอ่อนทำเพื่ออะไรถามจริงกูล่ามาตั้งนานทีนี้กระเป๋าไม่หยุดในที่สุดก็100วันแล้วค่ะทุกคนเราจะมาไขคดีกันว่าสไวเปอร์คือตัวไหนกันแน่และดอลลาร์ตัวปลอมคือใครสัตว์เลี้ยงของทุกคนนี่แหละน่าสงสัยที่สุดเฮ้ยแต่มีสีเหมือนสไวเปอร์ด้วยนะไหนดูสิไออีนี่สไวเปอร์ใช่เลยนั่งหงอยอยู่สีเดียวกันอันนี้ใครอีติ้วโอ้แต่ละชื่อแต่ละคนโอ้ว้าวน้องอะไรน้องคงน้องไข่เฮ้ยแต่ละคนฉันว่านะอีตัวนั้นต้องเป็นสไวเปอร์ตัวจริงแน่เลยทุกคนโอเรียนก็ไม่น่าใช่หรือจริงๆแล้วสไวเปอร์คืออีลิงที่อยู่ด้านหลังแตงกวาหล่อนนั่นแหละคือสไวเปอร์ใช่ไหมหรือว่าคนที่เลี้ยงมันคือดอลลาร์ตัวปลอมแกเป็นสายสืบใช่ไหมแกคือดอลลาร์ตัวปลอมใช่ไหมยอมรับมาซะได้ดีอย่ามาใส่ดงใส่หน้านะเธอมันคือดอลลาร์ตัวปลอมจะต้องไปจากแคมป์แน่หากน้องๆชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันและอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะที่แป้งชมถามไปว่าน้องๆเล่นแบบ99คืนได้กี่วันแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย